ครับสวัสดีครับ แฮ็กบ่าวดอยครับผม นี่พาเบิงคูโบต้าพี่น้องโตแห้ง จอดรถอยู่ครับมาขายของ ปรับดินพี่น้อง โอ้ยเบิง บ่ได้ใส่แมคโครยากครับ เบิงความแห้งของเขาแล้วครับ จะลงไปทางข้างใต้ข้างนอกกันพี่น้อง ยำประสัด คู่ครับสักคู่ เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าทายกันเขาเจ้า เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าทายกันพี่น้อง โอ้พ่อแม่นเบิ่งเขาเจ้าเกตกันพี่น้อง โอ้ยความแห้งกันพี่น้อง จัดเลย โอ้ย ตัวใดตัวห้าสิบตัวพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ ปรับนี่บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเป็นภูเขาพอดีน่ะ มันความลึกแล้วครับพูดนะ โอ้ข่าวสิโลนใส่พี่น้อง บ่ได้บ่ได้ที่คือในข่าวเบิ่งเขาเจ้ากัน ถอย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  โอ้ย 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 ยังไว้ ยอดยอด เจ้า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  เอาละเอาละ เสียนบ่เสียนครับ เสียนทั้งดอยพี่น้องโอ้ย ความเสมอแล้วครับ โอ้พี่น้อง โอ้ยดินแข็งขนาดเลย ก้อนเป็นก้อนเลย โอ้ยเฮ็ดบ้านเนี่ยเนาะ มือติดเลยครับ สุดจัดเลยอาจจะเฝ้าเสาเด้อ อย่าอายกล้องนั่นนะ เอาละพี่น้องเอาละเอาละ เอาละเอาละ โอ้ยโอ้ย แสดงว่ามากล้องอยู่พี่น้อง เอาละเอาละ เจ้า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  ตัวแรงตัวแรงคูโบต้า โอ้ขันบ่อะไรดีๆเอาลงมาได้เนาะพี่น้องมันก้มหนาแล้วครับ พี่ ขอถ่ายหน่อยนะพี่ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะเดี๋ยวไปลง YouTube ดันนะพี่ดันแรงเลย ไปไป ขออนุญาตแล้วครับใช่แล้ว เบิ่งบัดนี้สิโซบัดนี้พี่น้องรู้จักแล้วไปไป ก็เรือ คูโบต้าโตแรง ไปไปไป อ๋อมันเป็นสูตรเขาเจ้าท่อนท่อนไว้ก่อน อ๋อ ท่อนท่อนท่อนแล้วก็เก็บเสียเดียว เด็กน้อยก็มักครับก็เลยเด็กน้อยก็เลย มันความลึกแล้วครับ ท่วมหัวรถเก๋งโอ้รถไทยอะครับ ขี้ดินนะครับเขาเจ้าปาดลงมาโอ้แน่นอนดีวะ ยอดดีวะ อ่า ไปละไปละ มาละเรียบร้อย ถอยถอยมาหน่อยแห้งๆมาหน่อย มาละมาละ โอ้ยปล่อยไว้ดิน้องพี่น้องตัวนี้บอกที่เขาว่างแห้งๆอะพี่น้องตัวห้าสิบหนูเทียบเท่ากับรุ่นใหญ่ แม่นบ่ผมก็บ่ใครมีความรู้ปานใดพี่น้อง เอาละเอาละ โอ้ดินแข็งนี่ครับดินแดงพี่น้องดินคล้ายๆดินดานนะครับ พูดอะ พูดอะบ่อยาก รูปล้วงไงครับบ่อยากเข่าครับ โอ้พูดอะ แข็งปึ๊กเลยแล้วนะ เอายอดต้องใส่เฮ็ดบ้านเนาะพี่น้องเกตไม่ต้องใส่แมคโครยาก เอาเว้ยถอยถอยถอย เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบพยมมันมีฝุ่นพี่น้อง ดินแห้งเยอะ ปวดแล้วเอ้า เห็นกล้องบ่ได้เห็นกล้องบ่ได้พี่น้องโซ่ละ ปวดละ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  มาบัดนะ จัดเลยพี่น้อง เงาเงาเงา เอาละเอาละเอาละ โอ้ ต้องเสมอดีครับ มามา โอ้ย ต้องใส่เกรดของเจ้าของเองไงพี่น้อง เกรดไปเรื่อย เกรดไปเรื่อยไม่ได้เฝ้าครับ ไม่ได้เอาดินมาใส่นี่พี่น้อง สะดินสะดิน แต่ว่าดินเนี่ยไม่ต้องห่วงนั่นแหละ ยางแข็งนั่นแหละเจ้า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  โซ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  ไปไป โอ้ละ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  เออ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 สมันขนาดเลย โอ้ย เจ้าเจ้าเจ้านะ มาละมาละมาละของนี่เราเอาลงมาได้พี่น้องดินแข็ง อ่า มาละมาละ หน้าตาเคร่งเครียดขนาดเลยพี่น้องที่แข็งแท้วะดินะ ไปละ เอ๊ ร่ำรวยสุขุทุกคนครับ จะดีมีแห้งครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ